มันเป็นว่า
กินเบิ่ง กาสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเป่าป่ายเบิร์ดสุปุสุคนที่ติดต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือให้ลูกชายตำข้าวปุ้นอีกแล้วจ้าครับเตรียมก่อน ตำข้าวปุ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตำบางเรื่องนี้ยิงบ่จุใจ เพราะว่า <laughs> มานำลังข้าเจ้าพี่น้องก็เลยได้กิน แต่บ่ค่อยแซ่บเอาคือว่า ก็เลยมาตำใหม่จ้า
เดี๋ยวนะ
มาสีเอามีดน้อยนะมาซื้อฝรั่ง จ้า
เอาเลย
ล้างเปล่นก่อน มีดนะ ขอยเออนี่ในถ้วยอันนี้คือว่า ตามกระปุ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคันบริกินตามมื้อนึงนะคือต้องสิใจสิค่ะดีแล้ว เอาหมักนาวไปยังตรงเนี้ย จะหน่อยสิปิดมาเถอะ
มันบ่พอว่าซั่น
ไม่พอ ต้มต้มโหลดนะจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูพี่น้อง ไก่หมดพี่น้องขออนุญาตนะจ้าเนี่ย เออ ก็ไก่เกินไป นะจ๊ะ ฮะ
คืออะไร
มันเป็นเฟอร์
คืออะไร
อ้าวไก่ประเทศได้กว่าผู้ดังก็ได้ ญาติเห็นผู้ดัง ตามจ้ะ ซุ่มแซวพี่น้องเอ้ยไปอัน เมื่อวานนี้ไปเอาผักอีโฮม มาเพราะว่าแม่นางเพราะว่าคาดนะ <laughs> กินผักอีโฮมแล้วคาดนางว่าเออนางเก่าอยู่เมื่อคืนนี้เออแต่ปกติได้อันนี้ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ ใส่ผักหอมเปรี้พี่น้อง
ได้หมด
อย่าเผ็ดลายเอาพอดีกินแซ่บๆ ว่าอยากไปเยื่องเขียดมือได้ก็ยังไม่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ถ้ามันห่อนอีกบาทหนึ่งก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็คือข่าวว่าถึงวันที่20อะไรวะ20ปลายๆพี่น้องจ้าสิลมหนาวเนาะ ตอนนี้ก็คือหนาวเมื่อคืนนี้ก็คือว่าหนาวแห้งเสียเหลือเกิน
ข้าวปุ้นล้าง
ฮะ
ข้าวปุ้นล้างนะ
อันใดนะ
เอาล้างแล้ว
ยัง มันจะไปล้างอยู่ โอเคเอา ตามหาด้วยจ้า ตามทางทงนี่เลย แล้วแหละนี่นะ เอาปลาแดกเป็นนัวกระบใส่ลูกจะถ่ายยังลืม มอยจุไรเซอร์กระแทบมาน้ำบอกพูดบ่ได้นี่ พออยู่บักนาว พอแล้วเนาะ ไปพี่น้องไปเอามักนาวจ้า มักนาวก็อยู่ในกกนี่แหละจ้าสดใหม่จากต้นพี่น้องเอ้ย ถามว่าหลายบ่ก็พอได้ใช้อยู่พี่น้อง เนาะกกก็บ่ได้ใหญ่ปานใด กินอยู่คุมื้อก็โป่งนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย เนี่ยกกมะนาว กกมะนาวจ้า ฮะ คือบ่มีหมากบ่พี่น้อง คือบ่มีหมากเบิดแล้วกูทรง หมดแล้วจ้า เอ้า บ่มีอีหลีเดะนี่ บ่ได้หยังอยู่ ยังพอได้เก็บอยู่จ้า น้อยๆ แต่ก็เอา เนาะเป็นจั่งใดซะมันบ่มี เป็นจำเป็น ต้องได้เอา สองหน่วยน้อย ขับมาแล้วก็ลมแรงเข้าแรงเข้าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ว่าสิบ่อาบน้ำเมือก็ได้ต้มน้ำอาบจ้า หนาวแรง ได้ต้มน้ำอาบเลยทีเดียวเนาะ จ้าใส่เบิดโลด โอ้ย อยากตกแสดงก็ตกตื่น สองหน่วย เนียนน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เนียนจ้ะเนียนนั่น จะผสมหรอกจังเนาะ ผสมแล้วเนาะ อู้น้อยๆนี่ก็เป็นนายเด้อ เปลือกมันลงน้ำจะได้หอมๆ ข้าบ่เอื้อกะไปจัดดอกไม้พี่น้องเอ้ย ก็จะเปิดทาง ตัดไม้อัน พุทธพระนั่นแหละ มีรถแห่มื้ออื่นนั่น เนาะพี่น้อง บ้านนาหัวคำก็สิแห่แต่บ้านอำมาลา เงินอำมาลาไปเอาบ้านคือว่า สั้นแหละคือสิบ่ได้ไปดอกอันนี้ก็ได้
คุณแล้ว
สมแล้ว เสร็จแล้วก็พอ เอาตัวนี้ใส่ลงไป ผักชีใบเลื่อย ตัดเยอะ
อืม
บ่ตัดกระยานะเนาะ มันอยากถอกก็ได้พี่น้อง พูด1 กิโลจ้ะ เออ ตามอยู่คู่มือกับบ่ได้เบื่อเด้อพี่น้องเด้อ กินส้มกินแซวในคู่มือนี้ กินได้คู่มือแต่เก่านะกินบ่ได้กินน้อยหนึ่งก็เจ็บท้องบอบบาง คู่มือนี้มันเฒ่าแล้ว เฒ่าสแลแกสลาเลยพี่น้องคู่มือนี้ ไม่ดูในจอหน่อยนะครับ บัวเรียบ เป็นล้างใหม่ ที่ดินเสียเหลือเกิน ตามทางลูกตามทาง อย่ามันหักนะจอกนะ
อืม มาซีมเบิ่ง
ซีม เป็นแนวเด้อ ผ่านเอาย่ออยู่บ่
จาง
จ้ะ น้ำตาลอีกแน่นอนนึง โอ้ยลม เปิดว่าลมพี่น้องเอ้ย เขากบก็จะเดาเขากบก็จะเดาโอ้ยเก่งนะพี่เขาเนี่ย นั่นละ มันทัวลูกมันทัว มา
จางอีกแล้ว
นิ้วนางทั้งห้านะจ๊ะ มือยวมเราเด้อพี่น้องมันจะได้อรรถรสจ้ามันจะมีส่วนกลางนะจ๊ะ
จาง
อีกหน่อยนึง
ก็ได้
จ้ะ คนตะประแดกนี่แหละสไตล์เนี่ยได้มันเค็มกับคนจากมันเปิด พอ โหลดไป ของฝนตกกะบ่ตกพี่น้องเอ้ยอยากไปหาเห็ด แต่เก้านา นางว่าอันแล้วอันบุญอันหินนี่ก็เห็ดออกแล้วแต่ว่า ปีนี้ไม่มีผลจ้า เห็ดก็เลยไม่ออกเนาะปีนี้จะว่า สิบ่ได้กินเห็ดบ่พี่น้องสิคาดเดากันแล้ว
จอดโซ่อยู่
จ้าแล้วก็ใส่กระตุกแล้วบ่
ไม่ได้
ใส่กระตุกแล้วนะเนาะ ล้างกระตุกพี่น้องข้าวนึง พี่น้อง เว้าอยู่ผู้เดียวแบบประมาณบ่ได้กดกล้องโอ้ย ก็บ่ได้เฮ็ดเลยจ้า คันสิเว้ามันก็บ่คือเก่าแหละจ้า เนี่ยจะยั่วจ้าครับไปเล่นอยู่ไปสร้างนะจ๊ะแซ่บแล้วจ้าลูกชายสตับเนี่ยอร่อยเลิศกับคุณลิง มันหวานโลด เอ็ดดิ เทียบลูก แต่เดี๋ยวพี่น้องจ้าก่อยเจียวปลาแดก จะคือบอกปลาแดกอันนั้นนปลาแดกให้นะ จะได้กินตอนน้ำลูก มันไม่อร่อย อย่าเพชรละเด้อ น่าเอามะม่วงมาใส่ นางคืออยากกินโซะมื้อนี้พัดว่า แหกบ่มีเออเด้เอ้ยอันนี้บ่ มะม่วงกับมะม่วงลาก
อันนี้ก็เก็บ แอบ
<laughs> ฮะ บ่เอาไปพูด มะม่วงกา ไอซี่รักเมื่อวานนี่ บ่ได้รักข้าเจ้าเห็นอยู่ แต่บ่ได้บอกซื่อๆตนเอาแล้วตนลงมาเพราะว่าเห็นแล้วนั่งในปองเยี่ยมว่าซั่นโอ้ย กินส้มกินตับมันสิได้กินตับมันอยู่บ่คันกินส้ม
เรากินตั้ง
ตับมันสิเบิดอยู่บ่ เต็มกระโตกจูนพูนบันเทิงซินพี่น้องเอ้ย คือเป็นจากสั้นๆเซนๆบ่พี่น้องปกติแล้วก็เป็นคนสั้นอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย คันได้เฮ็ดอันนี้น้อยนึงเฮ็ดแบบ อิหยังแบบตั้งใจเนี่ยก็คือว่า จังซี่เลยบ่แม่นเป็นลมบาหมูจ้า
เท่าอันนี้
ฮะ
เท่าน้ำนี่
ผู้เหรอ
เจ้าละเท่า
เออหันแล้วยังว่า ขย้อนสิเฒ่ากว่านี้อันนี้ว่ายังว่าบ่ทันได้เฒ่า ย้ำคำว่าบ่ทันได้เฒ่า นะจ๊ะ30แล้ว หัน ใส่กำลังพอดีกิน30นี่ โอ้30นี่พอดีกินเด้อ
นักศึกษา
14 15นี่ยังอ่อนแล้วแรกๆอยู่ ยังบ่ทันพอกิน เขาก็ยังว่าดียิ่งแก่ยิ่งมันเขาว่า เหมือนกับมะพร้าวนั่นแหละจ้า แจ่วก็เด้อพี่น้องได้กินสมมะม่วง มะม่วงน้อยเดียวนึง
เอามือ
อ๋อ มันสิคำมือตื่นตา อ๋อใส่ฟองเป็นพิธี
ฉี่หนู ถอนฮะ
แซ่บนัวแซ่บนัว
จ้า มากระทินยั่วๆจ้าพี่น้อง เห็นไหมจ้าทุกคน
หมดไปชิ้น
เอาถือเอาลูก ไปจ้าพี่น้อง ไปกินกันเลย นะจ๊ะ มาจ้ามาจ้านำมาจ้านำมา เอาบินเขาบอกม่วงลูกลืมแล้ว
มายึดตับตัวเก่าแดง
พี่เลย บ่เหลว
เอาไปเดี๋ยวมาเขาจะแบบว่าที่ใด
ยังเสียดายอยู่บ่
เขาได้มาแล้วเขาไม่ได้ต่อจากว่าที่ใด
อืม
ขาวแท้
บ่ได้ตามเพจเฮ้ย
ตามอนุบาล
ตามอนุบาลจ้า
เฮ้ยกูอยากมาสู้
ต่อมา
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินตำน้ำกันพี่น้อง ขาวเฮ้ยขาว
โอ้ยตะโคงตะขา
ซุ่มแซวแมวเป่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย
ในห้องไม่นาน
ติดกันเด้อ
โอ้ยตื่นขึ้นมาย่องคอขึ้นมาก็ได้กินโลดจ้า มาเด้อพี่น้องจังสิเมื่อหาจับไก่ดักไผอยากไก่ดักออกน้ำเมื่อเด้อ
ว่าแล้วใกล้ดากออก
ดักออกก็ไม่ไข่เด้อจ้า ฮะ มาแล้ว ก็เห็นยอดกระถินละเอียดกินอันนี้
ยิงมันจะมาหลุมแล้ว
ลมเด้อ
กินมันคุ้มเอ็นโงเอ็นควาย
ผสมส้มผักเส้น
ส้มส้มปักเส้น
เออนางกินเส้นนางไม่กินล้ำนะ มือหน้าจะออกไปกินตำมักทั่วอยู่หน้าเบาตอมที่เราปลูกไหม
ทั่วยังไงไม่เกิดมีกินยังมัน
กินข้าวของมันมันเกิดไม่ได้เลย
กระยาได้กินใบมัน
เบียดครับ
ใบไม่เขาเกิด
ไปกินต้มมักซาลีแค่โชว์เลย
นี่ยังไง ยัง ตายแล้วมันตายน้ำก่อนเลย
สวัสดีจ้ากินลำเลยเรื่องไปข้าวเดียว
โอ๊ะ
ที่ช่วงข้าวกับข้าวก็มี
โอ้ยหมักบวงก็เป็นปุ่มหมัก มักมีใหญ่นะค่ะกอกกอกอยู่ กอกมาใหญ่เวียงแต่ว่ามันเป็นของตอง หน่อไม้นี่ก็เป็นรอยก่อ กำลังออก
ยังเห็นมะม่วงไหม
ไปกินหมักมีอันเด้
เหนียวมากเลยหมักบวง
ทั้งหมักม่วงทั้งต่ำพี่น้องเอ้ย
มีอันเด้ว่าหมักมีลาย
กินก้อน
ต่ำขนมจะเบิร์ดอยู่บ่
มะม่วงหวานเหรอ
เออผู้ใหญ่ไปเอาวัตถุลงมาประจำพ่อเขาจะได้จะบอกกันแล้ว
มีกินกับขึ้นเลย
ผมม่วงพอหมด
ฮะ
ส่งม่วงพอหมด
สมบักเสียนเขานำคันสมบักเสียนกายนี่มันชี้ขึ้นมาตรงนึง
สมหวานมันทักหาอยู่ว่า นั่นที่หนึ่ง
มากินกัน
แซ่บเลยแบบนี้
ไอ้สาวลงก่อนพี่น้องแต่ชวนทุกคนลงน้องอีก
สมผักแซ่บ
มันหมดแล้ว
อีพอลงมันก็ยังได้อีปลา
มันบอกเบิร์ดป่ายังลายดิป่าจีนยังเจ๊กยังลาย
ปลานวลจันทร์มันได้ตามโตมันเป็นตัวใหญ่พอลงมา
ไปให้กินข้าวปลาด้วย ติดจันมากินกับปลาลานินนะเนาะปล่อยหมดลงไปเนาะเว้ย
แม่
แล้วผมหมดตัวผมบอก
มาแต่บ้านของตัวก่อน
เออไม่ห้องอยู่
อะไรอยู่
ต้องไปว่ามันลายอยู่มันจูง
โอ้โหได้
มันคำสั่งมันสูง
มันก็ตั้งร้านต่อค่ะ
พ่อผมโบราณ
ทำไมได้ไปติดแต่เจ้าอันนี้คุณเดินทุกที่นะบ่ยากดอกเอาบุ้งพูดพูดทุกกัน
กินส้มนะคุ้มมือ
ตรงหายยอดนะ
อืมคงให้จุดฮอตตัวอันมากันลองอัน
เออ
ให้แบบใหญ่นี่นี่ให้อันนี้
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไปเท่าเพื่อกินเนาะ ต้มผักตัวน้องเยอะเยอะเอาเนาะ ตำกุ้งจ้อน้ำมันเสียบกว่า
หวาน
มันไม่สีมันตะโพกให้ตำเลย มันห้าวจานลานอยู่
แหมมันเบิดเพชร
กินป่ะ กูห้าวอุลุกกระโดด
กินกับหอยนางรมก็แซ่บแบบอยากจะกินเนาะ
มีความประแดกก็คืออยู่
ฟังมาไป
หอยนางรม
เอาน้องลมกล่องละร้อย
ทางยังไปกินโลดอยู่ปากซองฮะทาม
ในจะโตลอยกองเลย
เออ
ป้อนะ
ประมาณ10โตนแต่ว่า
ยำจานหนึ่ง
เอาเถอะ
มันใต้หันทำก่อนในข้างใต้นะเฮ้ย
มันเรื่องเลย
ทางโรงเรียนนะ
อืม
อยู่ถนนใหญ่
อยู่ข้อค่ายข้ามาค่ายว่าเต็ม
สาม
เขาก็เห็นทายอยู่นะ
อ๋อนั่นคือชั่วโมงตอนทางใต้นี่
แล้วข้าม แกงทำหักสิ200,000 ปลายมือเริ่มหมด400,000 300,000 ปลาย
อันใด
กินนี่แหละ
เครื่อง
ก็มี สามตับก็ต้มเลือด
ยาว
น้ำเป๊ปซี่ สี่ขวด265,000
ราคาเป็นยังไง
สามปอกกับหั่นเจกลงไปนี่แซ่บ
ครับปอก
หั่นอยู่ในที่แซ่บ หั่นต้นน่ะก็แซ่บแต่ว่าปลาแหลกปลาแหลก ปลาแหลก
ไปเลยเป็นไร
ปลา ปลาแดกเขากินแบบ
กินแห้งบ่
มันสีแห้งกว่าอยู่ทางอีกแบบ
จำหมดอยู่กับปุ่นนั่น
เจ้ากระแซบมาว่าง่ายๆ
บ่จังที่น้อยแท้
แต่กระแซบพอกันนั่นแหละเอ้า
เอา ตำนี่แหละ
นี่ของค่อยนี่แสบนี่
สองหั่นน่ะคือแซ่บพอกัน
ข้างไทยก่อนข้าง
ห้ามเสร็จนะฮะน้อง
ห้านโด่งบ่เนี่ย ตอนวันนั้นซื้อมาแต่บัญชีห้านโด่งนี่แม่โด่ง
มันนี่ว่าปอดบ่กินสมเลยนะ
คือเก่า
บ่ได้นอนเว้นมัน
ป่าที่นี้ตั้งมากับโต้เป็นสังหอ เรียกจะไปขวายกับแม่แก้ว
ไอ้เคยนอนเจ้าหรอปะ
นี่ขวายอีกเคยบุญมีนี่ ขวายสองจับ
มันก็ง่ายกินกินเออมันวนเลยกินไป
ปัญหาที่มันบดจักแก้วลงไปทั้งนั้นก็ไปมันไปน้ำนำ อันนี้มีโรคธรรมที่คุณจะที่จะว่าง
น้ำมันฝนตกเดือนหกมันแห้งเดือนหาเดือนหกมันน้ำเนี่ยที่เคี้ยวๆไปเลย
เพราะเขาอีกการนะ การขึ้นไปเอาทั้งนี้บ่ได้แต่ผู้ลงมาทาของมูเขาผู้ของมันกล่อง
ต้องตูกแม่ลูก ลูกมันก็ตัวเทิก ก็ตุ้ยเลยเนาะ
สู้แล้วฟัง ควายนี่ คือจังหวะมีควายเทิกปอยหาไปแล้วได้ลูกดีครับเพราะเขาอีกคันนะครับปีนี้ก็ได้3ไป4เขาไอ้เกียรติก็ได้ตัวหนึ่งบ่
เนาะ
โอ้ยกว่าปัญญาเขตแล้วเราปลูกเลยเนาะมันได้คิดได้ลูกได้เต้า จะเลี้ยงเออแล้วเลี้ยงไทยอยู่เนาะ
เออ
เลี้ยงไทยนา
ไว้ ว่า ไว้เดี๋ยวทำมาไก่แล้วบันไดนี่
แต่เจ้านั้นล่าเลี้ยงนะก็ได้ไล่ตัวอยู่เลยค่อยแม่แล้วมันออก ปัดซุ่มน้ำบดชุดแล้วเอาตัวที่มาแล้วบ่ได้เลย บ่ได้ปล่อยได้แป้
บัตรสิบเบิดกับเบิดเนาะเฮ้ย
ควายไปมาใกล้กับแม่ใกล้ก็ช่างไข่มันไอ้ควายเทิกกันดีกว่า
เวลาเล่นนู่น
ปาดเบิร์ดแป๊บเดียว
เบิดจ้า
นี่ตัวนี้จะแสบเนาะ
แล้วพี่น้องก็สมมาพักผ่อนแล้วจ้ากับที่จะพาบริการกินตามกระปุ้นตอนแรงๆแบบเพียงสนิทกันแล้วกันพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าจ้า
เนาะ
สบายดีจ้า
โอ้ เลี้ยงบาง